ขอแอคถ่ายรูปสวยๆกับ Goli แอปเปิ้ลไซเดอร์ Vinegar Gummy ที่แตงกวากำลังแอคอยู่นี้ก็คือเป็น gummy เพื่อสุขภาพสำหรับใครที่ต้องการดูแลสุขภาพอย่างเราๆแล้วก็แนะนำเลยนะ ตัวนี้เป็นสูตรออร์แกนิกผสมผสานกับ superfruit นะ แล้วก็มีวิตามิน บี สิบสอง แล้วก็ True Motor ครบถ้วน ช่วยให้ปรับกระบวนการเผาผลาญของร่างกายได้ดีทีเดียวเลย แล้วก็ทานง่ายมากๆ อร่อยไม่ทำลายเคลือบฟันทุกคนแค่กินวันละสองเม็ดเท่านั้น อร่อยมาก เหมือนกินขนมทานเล่นเลยจ้า ใครที่รู้สึกขาดพลังงานไม่กระปรี้กระเปร่าก็แนะนำให้ไปลองกินกันดูนะทุกคน คุณประโยชน์เยอะมากๆ ไปส่องเอาเองเด้อ เพลินมากเคี้ยวเพลินจริงๆ อร่อยจริงๆนะ แล้วก็จะบอกว่าหนึ่งกระปุกมี หกสิบ เม็ดนะ ทานได้ยาวๆเลยเพียง ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้น เดี๋ยวปักหมุดพิกัดไว้ให้เด้อ